สำหรับทารกที่ไปรับวัคซีนนะคะคุณแม่จะป้องกันไม่ให้ลูกเป็นภาวะไตแข็งตรงฉีดวัคซีนได้อย่างไร ให้คุณแม่จำหลักง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่ลูกฉีดวัคซีนหรือรับวัคซีนนะคะ ให้คุณแม่ประคบเย็นนะคะ อาจจะผ้าห่อน้ำแข็งหรือผ้าชุบน้ำเย็นก็ได้ประคบนะคะ จะช่วยลดอาการปวด ลดอาการบวม แล้วยังช่วยลดอาการเป็นไตแข็งๆเกิดขึ้น หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว หลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว แนะนำให้คุณแม่ประคบอุ่นค่ะ ประคบอุ่นนะคะ ไม่ใช่ประคบร้อน เพราะถ้าประคบร้อนนี่ระวังผิวลูกไหม้ ระวังผิวลูกเบิร์น ประคบอุ่นนะคะ อาจจะลูกประคบก็ได้ ถ้ามีหรือไม่มีก็อาจจะผ้าอุ่นๆนะคะ ประคบแล้วก็คลึงเบาๆบริเวณที่ฉีดวัคซีน เน้นย้ำนะคะว่าประคบอุ่นแล้วก็คลึงเบาๆบริเวณที่ฉีดวัคซีน จะทำให้เลือดนะคะมาไหลเวียนมาหล่อเลี้ยงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ ได้ดีป้องกันการเกิดไตแข็งเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะฉีดบริเวณต้นแขน บริเวณสะโพก หรือบริเวณต้นขาก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณแม่ประคบเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก และประคบอุ่นหลังจากที่ฉีดแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ